สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยว Channel ค่ะ วันนี้จะพามาดูบอนสีนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ พามาอัปเดตนะคะว่า ตอนนี้มีบอนอะไรใหม่ ๆ บ้างที่หนูได้มาก็เยอะหลายตัวค่ะ อันนี้ถ้าใครจะจองไว้ก็จองได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะลงขายแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอบหน้าหนูก็จะแบ่งปันแล้วนะคะ คุณผู้ชมมาดูก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หรือถ้าคนไหนจะจองก็โทรมาจองหนูก่อนได้นะ รอบหน้าหนูก็จะแบ่งปันแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็มีหลากหลายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นแค่บางส่วนที่เอามาให้ดูกันค่ะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ชายชนดูดิตะมุตะมิเลย ดูกำลังน่ารักเลยดูดิ กำลังกัดสีเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้เดี๋ยวรอรอบหน้าจะมาแบ่งปันกันนะคะ ตอนนี้มาอัปเดตให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชม มีชายชน แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นสิริพรนะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นสิริพร เห็นเขาบอกมาไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะคุณผู้ชม แต่สวยมากดูดิเนาะ สีเขาสีสันเขาสวยหวานแหววมาก คนไหนชอบสายหวานนะคะ คุณผู้ชม นี่จองไว้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง หวานแหววเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่ แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ใบจะไหม้นิดหนึ่ง อันนี้ใบเขาแก่แล้วนะ เดี๋ยว 2-3 วันเขาคงจะทิ้งใบแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพื่อที่จะออกยอดใหม่ นี่ อันนี้เขาด่างด้วยนะ คุณผู้ชมเนี่ย เกาะเกร็ดนะคะ อันนี้คุณผู้ชม เกาะเกร็ดเขาด่างด้วยนะเนี่ย ด่างนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่แม่เขาด่างนะ ตัวเขาก็เลยด่างเกาะเกร็ด ก่อนนี้ราคาจะสูงมากนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ คุณผู้ชม เกาะเกร็ดก็ราคาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชม นี่ใครที่ชอบไม้แบบสไตล์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ แล้วมาต่อด้วยอันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ คุณผู้ชม สวยมากค่ะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยเขากำลังจะท้องนะคะกำลังจะแทงยอดนะกำลังจะแทงหน่อกำลังท้องค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ดูดิ สวยมาก สีเขาจัดจ้านหวานแหววเลยค่ะ คุณผู้ชม สวยจริงๆ อันนี้พระนครนะคะ คุณผู้ชมคะ พระนครสวยงามตามท้องเรื่อง สวยจริงๆ ดูสีเขาหวานแหววเลยเนาะ สายหวานหวานนะคะ คุณผู้ชมจับจองได้เด้อ นี่แล้วก็มาต่ออันนี้ อันนี้หนูยังไม่ปล่อยนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวรอให้เขามีลูกก่อน ไอ ที่เขาเอามาบอนน่ะนะที่ว่าเขาผ่าหัวนะเขาบอกหนูว่า เขาผ่าหัวแล้วทีนี้มันแผลงนะคะคุณผู้ชมคือมันไม่ยอมกัดสีแล้วมันก็เป็นแบบนี้หนูอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวถ้าเขาแทงใบใหม่มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอีกนะคะก็ยังจะไม่ปล่อยแต่เขาสวยนะคุณผู้ชมดูดิเขาเป็นหยักๆแล้วตรงนี้เขาก็เป็นหยักๆนะคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ เนี่ยเขาเป็นหยักๆแบบเนี้ยค่ะคุณผู้ชมหนูว่าเขาสวยดีหนูก็เลยจะเก็บไว้ก่อนนะอันนี้นะ เดี๋ยวรอดูข้างหน้านะว่าเขาเวลาเขาออกแทงหลอดมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เขาบอกว่าแผลงมาจากหนุมานอมพระพลานะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิ หนูเห็นหนูชอบนะหนูก็เลยบอกว่าแบ่งปันให้หนูได้ไหมเขาบอกอยากได้ก็เอาไป นี่ หนุมานอมพระพลาเนาะสวยเนาะคุณผู้ชมเนาะดูดิ ชอบตรงนี้แหละตรงหูเขานี่แหละดูดิใบเขาจะพลิกแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูแปลกเนาะ แล้วก็มาต่ออันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ มาต่ออันนี้อันนี้เขาเรียกว่าสีมหาโพธิ์หรือสีมหาโพธิ์นั่นเองนะใบเขาจะสวยอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมดู อันนี้เขากัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมความสวยงามของเขาดูดิ สวยเนาะ หรือใครอยากได้ก็จับโทรจับจองกันได้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะลงแบ่งปันเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมคะ สวยมากดูดิสีมหาโพธิ์อันนี้น้อยคนที่จะมีนะเพราะว่าหนู ถ่าย YouTube มาก็นานนะจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยหนูเพิ่งเจอต้นนี้ต้นที่สองนะจะปีหนึ่งแล้วหนูเพิ่งเจอค่ะต้นนี้ต้นที่สองไม่ค่อยมีนะสีมหาโพธิ์หรือสีมหาโพธิ์นะคุณผู้ชมสวยดู มีหลายใบด้วยนะกำลังกัดสีเลยดิถ้าเขากัดสีมาเขาจะสวยมากเป็นสีชมพูเขียวขาวเลยนะคุณผู้ชม ความสวยงามของเขาเนาะ แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้อะไรนะพ่ออัปสรสวรรค์เหรอ อันนี้เขาบอกว่าเป็น
ตอนสวรรค์ยังไม่กัดสี
อันนี้เขาบอกว่าอัปสรสวรรค์นะคะคุณผู้ชมคะนี่เขาเริ่มจะมีสีชมพูเรือๆแล้วมันก็เป็นไปได้สองอันนะคุณผู้ชมคะถ้ามองดีๆก็อาจจะเป็นอัปสรสวรรค์หรือเป็นนางฟ้าจำแลงอย่างเงี้ย มันเป็นได้สองอันค่ะรอเขาโตอีกนิดนึงนี่เขายังไม่โตเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะหนูเห็นแล้วหนูอยากได้หนูก็เลยเอ๊ะเผื่อคุณผู้ชมจะอยากได้บ้างเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะแบ่งปันแล้วนะคนไหนอยากได้ก็จับจองไว้ก่อนเด้อ ก็มาต่อด้วยอันนี้อันนี้น่ารักเลยตะมุตะมิเลยดู ฝนตกเมื่อคืนดูดิ มันก็เลยเปียกน้ำเปียกดินไปหมดอันนี้ชายชนตะมุตะมิค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิอันนี้เขายังเบบีอยู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนเนาะหนูค่อยจะแบ่งปันอันนี้นะ สวยงามตามท้องเรื่องคุณผู้ชมชายชน ตะมุตะมิเลย แล้วมาด้วยอันนี้หนูเอามาให้ดูเฉยๆนะ ไอคนที่สั่งเศรษฐีพันล้านหนูไปนะคะคุณผู้ชมคะ นี่เขาก็จะเริ่มกัดสีประมาณนี้ถ้าคุณโชคดีนะคุณก็จะได้ด่างนะเนี่ยของหนูนะมันด่างแล้วนะหนูเก็บไว้ต้นนึง เนี่ยเห็นไหม เขาพอเขาออกลูกมาลูกเขาจะด่างนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเล็กๆนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เขาออกลูกแล้วเขาจะด่างนะคะคุณผู้ชมเห็นลูกเขาไหมเนี่ยลูกเขาด่างเลย นี่หนูยังไม่แยกนะให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยหนูค่อยแยกเศรษฐีพันล้านเนี่ยเขาวัดกันที่ว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วเนี่ยนะพอเขาด่างเนี่ยราคามันจะสูงยิ่งด่างเหลืองแล้วด้วยนะยิ่งจะสูงมากนะราคาเขาเศรษฐีพันล้านนะคุณผู้ชมคะ เขาจะเลี้ยงกันแบบนี้แต่ถ้าไม่ด่างความสวยของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะคุณผู้ชมกัดสีชมพูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เนี่ยเศรษฐีพันล้านความแปลกของเขาก็จะมีสองลักษณะนะคะคุณผู้ชมถ้าเขาไม่ด่างเขาก็จะกัดสีชมพูหมดเลยนะถ้าเขาด่างเขาก็จะด่างเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมดูดิ มันด่างแล้วมันน่ารักมากเลยดิตะมุตะมิต้นนี้ไม่ขายนะคะคุณผู้ชมหนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะต้นนี้นะ สวยอะ แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้สักกะนิมิตนะคะคุณผู้ชมแม่พันธุ์ของเขาสวยมากนะคะคุณผู้ชมคะแม่พันธุ์ของเขาสวยมากอันนี้สักกะนิมิตมันเป็นบอนที่ดูเขาเรียกว่าตะโพกเขาดิ ตะโพกเขาหรืออะไรนะเขาเรียกหูมันเรียกได้สองอย่างบางคนก็จะเรียกเป็นตะโพกบางคนก็จะเรียกเป็นหูเนี่ย มันก็จะซ้อนกันเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากสักกะนิมิตนะคะคุณผู้ชมมันเป็นบอนมงคลนะสายหวานแหววนะคะคุณผู้ชม ก็ควรมีนี่สองใบก็อีกหนึ่งล็อตนะคะคุณผู้ชม นี่หรือใครอยากได้ก็โทรมาจองหนูไว้ก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชม นี่สวยงามตามท้องเรื่องเลย คือบอนนะคะคุณผู้ชมเขาสวยด้วยตัวของเขาเองนะไม่ต้องเหมือนใคร แล้วมาอันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะหนูลืมละอันนี้ พ่ออันนี้มันชื่ออะไรนะ พ่อ อันนี้มันชื่ออะไรนะ เนี่ย
ราชพฤกษ์
อ๋ออันนี้เขามีชื่อว่าราชพฤกษ์นะคะคุณผู้ชมดูสวยมากสายหวานหวานนะคะคุณผู้ชมรอบนี้มีแต่สายหวานหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะ สายหวานแหววเลยมีแต่หวานแหววหวานแหววเลยนะคะคุณผู้ชมสีเขาสวยมากดูดิใบเขาไม่เหมือนบอนอันอื่นนะบอนอันอื่นเขาจะใบแบบ ใบเขาจะลงแบบนี้นะแต่อันนี้เขาไม่ลงนะใบเขาจะตั้งตรงเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ เขาเรียกว่าราชพฤกษ์นะสวยมากดูดิเนาะ สวยจริงๆเลยสีหวานแหววเลยดูดิ เนี่ย มันตรงเลยนะคะคุณผู้ชมขาดู ตั้งตรงเลยอันนี้สายแหววเอามาให้ดูก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมขา แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เป็น มัคควานรังสรรค์นะคะ คุณผู้ชมสายหวานทั้งหลายแหล่นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ดูดิ มัคควานรังสรรค์อันนี้หนูมีต้นแม่เขาด้วยนะ ต้นแม่ของเขากัดสีสวยมากนะ เดี๋ยวรอบหน้าก่อนนะ ถ้าหนูแบ่งปันหนูจะเอาต้นแม่มันมาให้ดู มัคควานรังสรรค์อันนี้สวยมากคุณผู้ชมดู สายแหวววันนี้มาสายแหววหวานแหววเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูสวยๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เอามาให้ดูก่อน รอบหน้าเราจะมาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชม สวยๆเลย แล้วก็มาอันนี้ อันนี้สวยมากดู
พญาสุรเสน
อะไรนะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะ คุณผู้ชมคะ สวยมากเขากัดสีแล้วนะคะ สองใบกับอีกหนึ่งหลอดนี่ รอให้หลอดนี้เขาแทงออกมาก่อนนะ เรามาแบ่งปันกันรอบหน้าเนาะ รอบหน้าเราจะมาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชมพญาสุรเสนนะคะ มีแต่สวยๆรอบนี้ หวานแหววหวานแหววทั้งนั้นเลย ดูดิ สายหวานแหววสายหวานแหววทั้งนั้นเลย ดูสวยๆเลย สวยงามชอบอันนี้ อันนี้สวยมากเลย ดู สวยๆเลย
ก็หลังจากพามาอัปเดตดูบอนสีแล้วนะคะ รอบหน้าเราจะมาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชมคะหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ก็โทรมาจับจองหนูก่อนก็ได้นะ รอบหน้าเผื่อจะไม่ทันเขาเพราะว่าหนูมีอย่างละต้นเองนะคะ คุณผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลหรือเข้าไปดูในเพจนะคะ ขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันนะคะ เราก็จะอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูนะคะ ว่าเรามีบอนสีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ถ้าชอบนะคะ อยากได้แบบนี้ก็โทรมาจับจองหนูได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สายหวานสายหวาน สายหวานแหววจับจองไว้เด้อ สวยๆเลย อันนี้มันสวยมากเนาะพ่อเนาะ ดูดิ ตรงแนวเลยอ่ะอันนี้ก็สวย อันนี้พระนคร พระนครสวยมาก